ท่านผู้ชมค่ะ เราเห็นศิลาจารึกนะคะ ในสมัยอักษรในสมัยโบราณนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกศิลาจารึกหนึ่งที่มีความน่าสนใจนั่นเองนะคะ ซึ่งศิลาจารึกนี้นะคะพบที่ปราสาทตาเมือนธมนะคะ มีความสูงประมาณ 100 นะคะ 6 เซนติเมตรนะคะ จารึกด้วยอักษรของโบราณ ภาษาเขมรและภาษาสันสกฤตนะคะ ในศักราช 800 ก็คือพุทธศักราช 1421 นั่นเองนะคะ ได้จากระเบียงคดทางทิศใต้ของปราสาทตาเมือนธมนะคะ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์คำจารึกกล่าวถึงอาณาเขตของปราสาทตาเมือนธมและการถวายสิ่งของแด่พระศิวะเทพนะคะ เป็นการถวายสิ่งของนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นข้าทาสชายหญิง ช้างม้าวัวควาย หรือสิ่งของอันมีค่าต่างๆ หรือเทวรูปสลักอาจจะเป็นช้างม้าต่างๆ ที่สร้างอุทิศถวายแด่เทพเจ้า ก็จะกล่าวไว้ในจารึกหลักนี้นะคะ ดังนั้นปราสาทตาเมือนธมจึงถือว่าเป็นปราสาทที่มีความสำคัญมากอีกพื้นที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะคะ น่าค้นหาทีเดียวนะคะท่านผู้ชม